มาต่อกันที่นางเอกกานต์ ณัฐชาเพิ่งผ่านวันเกิดไปหมาดๆ โอกาสดีแบบนี้กานต์เลยขอนำทีมพี่ๆแฟนคลับ และพี่สาวของตัวเองที่มีวันคล้ายวันเกิดใกล้ๆกัน ไปร่วมทำบุญบริจาคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น ที่ศูนย์พัฒนาผู้สูงอายุจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ กานต์บอกว่านอกจากจะได้ไปมอบของแล้ว ยังได้พูดคุยสร้างความสุขให้กับทุกคนที่นั่น เรียกว่าเริ่มต้นด้วยการเป็นผู้ให้ แต่ก็ได้รับพลังและคำอวยพรกลับมาแบบเต็มอิ่มใจฟูกันเลยทีเดียว ที่สำคัญปีนี้กานต์ตั้งเป้าหมายชิ้นใหญ่ด้วยการลุยงานอย่างเต็มที่ เพื่อเก็บเงินสร้างบ้านให้ครอบครัวที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คือหนูไปเปิดเจอในโซเชียลค่ะ คือเหมือนที่ที่หนูไปอ่ะเขาเป็นที่ของทางรัฐบาล ซึ่ง เหมือนคนรู้จักน้อย แล้วก็ยอดบริจาคอะค่ะน้อย เราก็เลยตั้งใจว่าเออเราไปที่นี่ละกันตอนที่เราไปให้อ่ะคือน้ำตาคลอเลยคือป้าป้าเขาก็แบบขอบคุณนะลูก แล้วก็แบบมาจับแก้มเรามาอวยพรเราอะไรเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าแบบอิ่มอกอิ่มใจอะค่ะ ที่ได้ไปทำบุญ จริงๆตั้งเป้าไว้ว่าปลายปีอยากทำ บ้านให้คุณแม่ที่เชียงใหม่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำไหมก็ก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยใช่ค่ะ ถือว่าเป็นเป้าหมาย ใครอยากร่วมสมทบทุนได้เลยนะคะ จ้างงานหนูได้ค่ะ หนูทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.